ทุกคนครับ ในปี 2025 นี้ Samsung กำลังปรับเปลี่ยนสายผลิตภัณฑ์ Galaxy S25 หลายอย่าง ยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยีกำลังไตร่ตรองถึงอนาคตปากกาอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่าง S Pen ที่เป็นหัวใจสำคัญของ Galaxy Note Series และถูกผนวกเข้าไปในซีรีส์ S Ultra ตั้งแต่ S22 Ultra เป็นต้นมา ในขณะเดียวกัน Galaxy S25 Ultra ก็มีข้อสังเกตที่น่าประหลาดใจ ด้านความทนทานของหน้าจอเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง S24 Ultra จากการทดสอบความทนทานโดยยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง พบว่าหน้าจอของ S25 Ultra มีแนวโน้มที่จะเกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายขึ้นที่ระดับ Mohs Hardness Scale ที่ต่ำกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้น Samsung ยังแนะนำสายผลิตภัณฑ์ใหม่ของ S25 นั่นคือ Galaxy S25 Edge มือถือที่นำเอาสไตล์การออกแบบของ Galaxy S6 Edge และ S7 Edge ในอดีตกลับมาใช้ใหม่ พร้อมกับใส่ความทันสมัยเข้าไป เหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ Samsung เป็นที่รู้จักกันในฐานะราชาแห่ง stylus ของ SmartPhone โดย S Pen ถูกผนวกเข้าไปใน Galaxy Note Series และเมื่อไม่นานมานี้ใน S Ultra Series ตัวอย่างเช่น Galaxy S22 Ultra ก็เป็นผู้สืบทอดของ Galaxy Note รุ่นสุดท้าย โดยรวมทั้งสองสายผลิตภัณฑ์เข้าด้วยกัน อย่างไรก็ตามใน Galaxy S25 Ultra นั้น Samsung ตัดสินใจนำคุณสมบัติ Bluetooth และ Gyroscope ออกจาก S Pen ซึ่งมีเพิ่มเข้ามาเมื่อปี 2018 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้เกิดการคาดว่า S Pen อาจจะค่อยๆหายไปจาก Galaxy S Ultra รุ่นต่อๆไป การเอาคุณสมบัติเหล่านี้ออกอาจบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในลำดับความสำคัญของ Samsung และมีแนวโน้มที่จะค่อยๆเลิกใช้ S Pen ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าการตัดสินใจนี้จะส่งผลต่อการใช้งานและความน่าสนใจของ S Ultra Series อย่างไรสำหรับแฟนๆของปากกาล่ะนะ Samsung อ้างผลการสำรวจของตัวเอง โดยระบุว่ามีเพียง 1% ของผู้ใช้ Galaxy ที่ใช้คุณสมบัติ Bluetooth และ Gyroscope ของ S Pen อย่างไรก็ตาม ข้อโต้แย้งนี้ถูกตั้งคำถามด้วยหลายเหตุผลครับ ประการแรก ถึงแม้จะมีผู้ใช้งาน S Pen เพียง 1% ที่ใช้คุณสมบัติเหล่านี้ แต่นั่นก็ยังเป็นตัวเลขที่มากพอสมควร อาจจะสูงถึงหลักแสนคน ประการที่ 2 ฟังก์ชัน Bluetooth ของ S Pen ก็ช่วยให้มันกลายเป็นรีโมทชัตเตอร์สำหรับกล้องได้ ซึ่ง Samsung ตอนนี้ก็แนะนำให้ใช้ Galaxy Watch แทน สุดท้าย Samsung ไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติอื่นใดมาชดเชยการตัดทิ้ง Bluetooth และความสามารถของ Gyroscope ใน S Pen เรื่องนี้ทำให้ผู้ใช้บางส่วนตั้งคำถามถึงคุณค่าและฟังก์ชันการใช้งานของ stylus ในอนาคต การนำคุณสมบัติบางอย่างออกจาก S Pen ใน Galaxy S25 Ultra ทำให้เกิดการคาดเดาว่า Samsung อาจเอาปากกาออกไปจาก Galaxy S26 Ultra ในปีหน้าเลยทีเดียว สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นได้หลังปี 2026 ทำให้ผู้ใช้ต้องพลาดอุปกรณ์เสริมที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งมาพร้อมกับ Galaxy Note และ S Ultra Series ไปโดยปริยาย Samsung อาจใช้เหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้ โดยอ้างว่าพื้นที่ที่เคยใช้ S Pen สามารถใช้สำหรับแบตเตอรี่ความจุมากขึ้น หรือส่วนประกอบภายในอื่นๆได้ อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้แฟนๆผู้ภักดี S Pen ที่หลงใหลในความสามารถเฉพาะตัวของมันผิดหวังอย่างแน่นอน ในทางกลับกันก็มีความเป็นไปได้ที่ Samsung อาจจะกำลังพัฒนา S Pen แบบ Standalone ที่สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ Galaxy หลากหลายรุ่น ซึ่งอาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับเคสที่มีที่เก็บ S Pen เพื่อเพิ่มความหลากหลายและความคุ้มค่าให้กับอุปกรณ์เสริมนี้ Samsung Galaxy S25 Ultra ที่มีกำหนดการอย่างเป็นทางการว่าจะถึงมือผู้ใช้กลุ่มแรกในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2025 เพิ่งผ่านการทดสอบความทนทานโดยยูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่ง แม้ว่าโดยรวมแล้ว อุปกรณ์นี้จะมีประสิทธิภาพคล้ายกับรุ่นก่อนหน้าครับ แต่ก็มีข้อด้อยบางประการที่ผู้ซื้อควรทราบ ปัญหาที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ความทนทานของหน้าจอ ดูเหมือนว่า S25 Ultra จะถดถอยจากจุดแข็งของ S24 Ultra ที่ใช้กระจก Corning Gorilla Glass Armor รุ่นแรกเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งให้ความทนทานของหน้าจอที่น่าประทับใจ การถดถอยของความทนทานของหน้าจอนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ เพราะอาจทำให้ S25 Ultra มีความเสี่ยงต่อรอยขีดข่วนและความเสียหายมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นปีที่แล้ว ผู้ซื้อที่ประทับใจความทนทานของ S24 Ultra อาจต้องพิจารณาเรื่องการซื้อฟิล์มกันรอยที่มีคุณภาพให้กับ S25 Ultra นะครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
จากการทดสอบความทนทานล่าสุด พบว่าหน้าจอของ Galaxy S25 Ultra เริ่มแสดงรอยขีดข่วนที่ระดับต่ำกว่ามาตรฐานวัดความแข็งโม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Galaxy S24 Ultra ในขณะที่ S24 Ultra เพิ่งแสดงรอยขีดข่วนจางๆที่ระดับ 7 และร่องลึกที่ระดับ 8 แต่หน้าจอของ S25 Ultra กลับเสียหายง่ายกว่า ผู้ทำการทดสอบอย่าง Jerry Rig Everything สังเกตว่าหน้าจอของ S25 Ultra มีรอยขูดที่ระดับ 6 และรอยลึกขึ้นที่ระดับ 7 ซึ่งเป็นการถดถอยอย่างมากเมื่อเทียบกับการทดสอบบน S24 Ultra ที่ใช้ Corning Gorilla Glass Armor รุ่นแรก สาเหตุของการถดถอยของความทนทานหน้าจอเหล่านี้ยังไม่ชัดเจนครับ แต่ผู้ทดสอบคาดเดาว่า Samsung อาจจะปรับสูตรกระจกเพื่อแก้ปัญหาความเปราะบางจากปีก่อน อีกหนึ่งข้อค้นพบที่น่าแปลกใจจากการทดสอบความทนทานของ Galaxy S25 Ultra คือการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ในวงแหวนกล้องครับ ที่ไม่เหมือนกับ S24 Ultra ที่วงแหวนกล้องเรียบเนียนแนบกับตัวเครื่อง แต่วงแหวนของ S25 Ultra กลับยกตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ สร้างสิ่งที่ผู้ทดสอบเรียกว่าเป็นสวรรค์ของฝุ่นและการแตกหัก ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย วงแหวนกล้องโลหะก็สามารถถูกแงะออกได้ด้วยมีด เผยให้เห็นว่ามันเพียงแค่ถูกติดกาวไว้กับด้านหลังของเครื่องเท่านั้น แม้ว่าวงแหวนจะยึดติดอย่างแน่นหนา และไม่น่าจะหลุดออกมาได้เอง แต่การเลือกดีไซน์แบบนี้ก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับคุณภาพการผลิตโดยรวมของ S25 Ultra ผู้ทดสอบยังสังเกตเห็นโลโก้ Samsung ที่พิมพ์เบี้ยว และไม่อยู่ตรงกลางระหว่างด้านหลังของเครื่องด้วย ซึ่งยิ่งเพิ่มความกังวลในเรื่องการผลิตของ S25 Ultra ประเด็นเหล่านี้ประกอบกับความทนทานของหน้าจอที่ด้อยลง อาจทำให้ผู้ซื้อบางคนสงสัยว่ารุ่นนี้คุ้มค่ากับราคาพรีเมียมที่ต้องจ่ายหรือเปล่า SmartPhone ตระกูล Galaxy S25 ประกอบไปด้วย S25 รุ่นพื้นฐาน S25 Plus S25 Ultra ซึ่งมีคุณสมบัติและความสามารถที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม หนึ่งในความแตกต่างที่สำคัญระหว่างรุ่นเหล่านี้คือ การรองรับเทคโนโลยี Ultra Wideband ในขณะที่ Galaxy S25 Plus และ Ultra ทั้งคู่มีชิป Ultra Wideband ติดตั้งมาด้วย แต่ Galaxy S25 รุ่นพื้นฐานกลับไม่รองรับคุณสมบัตินี้ นั่นหมายความว่าผู้ซื้อ S25 จอ 6.2 นิ้ว จะพลาดประโยชน์จาก Ultra Wideband ไป เช่น การระบุตำแหน่งที่แม่นยำยิ่งขึ้น และการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ดีขึ้น การมี Ultra Wideband ในรุ่นท็อปของ S25 พร้อมกับการอัปเกรดอื่นๆ เช่น การรองรับ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 แสดงถึงความแตกต่างใน SmartPhone ซีรีส์ Galaxy S25 นี้ ผู้บริโภคอย่างเราจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าคุณสมบัติใดสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาเมื่อเลือกระหว่างรุ่นพื้นฐาน Plus หรือ Ultra เทคโนโลยี Ultra Wideband ที่มีอยู่ใน Galaxy S25 Plus และ S25 Ultra มีข้อได้เปรียบหลายประการเหนือกว่าการเชื่อมต่อบลูทูธแบบดั้งเดิม Ultra Wideband ให้การระบุตำแหน่งที่แม่นยำมากขึ้น และความสามารถในการถ่ายโอนข้อมูลที่ดีขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานอุปกรณ์และเครื่องติดตามที่ใช้งาน Ultra Wideband ได้ ตัวอย่างหนึ่งของประโยชน์จาก Ultra Wideband คืออุปกรณ์ Smart Tag 2 ของ Samsung เอง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ติดตามที่คุณสามารถติดกับของที่มีค่าอย่างกุญแจ หรือกระเป๋าตังค์ ในขณะที่เวอร์ชันก่อนหน้าของ Smart Tag จะพึ่งพาบลูทูธ แต่รุ่นใหม่นี้ใช้ Ultra Wideband เพื่อให้การติดตามได้แม่นยำและเชื่อถือได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม เพื่อรับประโยชน์จากอุปกรณ์ที่รองรับ Ultra Wideband เช่น Smart Tag 2 อย่างเต็มที่ พวกเราอาจจะต้องเลือก Galaxy S25 Plus หรือ S25 Ultra เนื่องจาก S25 รุ่นพื้นฐานยังไม่รองรับ Ultra Wideband ข้อจำกัดนี้อาจส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้ซื้อ เมื่อเลือกโทรศัพท์จากตระกูล Galaxy S25 นอกเหนือจากอุปกรณ์เสริมของ Samsung เอง เช่น Smart Tag 2 แล้ว การมีเทคโนโลยี Ultra Wideband ใน Galaxy S25 Plus และ Ultra ยังเปิดโอกาสให้กับอุปกรณ์และแอปพลิเคชันจากบริษัทอื่นด้วย ผู้ผลิตรถยนต์หลายรายรวมถึง BMW Audi และ Ford กำลังใช้ประโยชน์จาก Ultra Wideband เพื่อให้ผู้ใช้สามารถปลดล็อกและสตาร์ทรถยนต์ของตนเองได้ โดยใช้ SmartPhone การเลือก Galaxy S25 รุ่นที่มี Ultra Wideband ผู้ใช้จะได้ประโยชน์จากคุณสมบัติเหล่านี้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจรถแบบดั้งเดิม ตัวอย่างอื่นของอุปกรณ์เสริมจากบริษัทอื่นที่ได้รับประโยชน์จาก Ultra Wideband คือ อุปกรณ์ติดตาม Tile ที่คล้ายกับ Smart Tag 2 ของ Samsung Tile ใช้ Ultra Wideband เพื่อให้มีความสามารถในการติดตามที่แม่นยำและประสิทธิภาพที่มากขึ้น เมื่อจับคู่กับ SmartPhone ที่รองรับ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ต้องการรองรับ Ultra Wideband สำหรับแอปพลิเคชันเหล่านี้จะต้องเลือก Galaxy S25 Plus หรือ Ultra เนื่องจากรุ่นพื้นฐานยังไม่มีนะครับ Samsung ได้เปิดตัว SmartPhone ใหม่ในตระกูล Galaxy S25 ที่ดึงดูดความสนใจจากสาวกเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก นั่นคือ Galaxy S25 Edge มือถือสุดหรูที่รื้อฟื้นการออกแบบของ Galaxy S6 Edge และ S7 Edge ในอดีต พร้อมผนวกคุณสมบัติและสเปคแบบสมัยใหม่เข้าไป Galaxy S25 Edge ถูกเปิดตัวในช่วงท้ายงาน Samsung Unpacked ที่ผ่านมา เป็นการประกาศว่า One More Thing ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งแตกต่างจากทีเซอร์ของ Galaxy Ring ในปีก่อนหน้า การเปิดตัว S25 Edge เป็นการเปิดเผยผลิตภัณฑ์แบบเต็มรูปแบบ แสดงถึงความมุ่งมั่นของ Samsung ที่มีต่อนวัตกรรม ด้วยดีไซน์ที่บางเฉียบ Galaxy S25 Edge โดดเด่นและแตกต่างจาก S25 รุ่นพื้นฐาน Plus และ Ultra อย่างเห็นได้ชัด รุ่นใหม่นี้มีเป้าหมายเพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้บริโภค ที่ให้ความสำคัญกับการออกแบบที่เพรียวบางและทันสมัย โดยไม่ต้องเสียสละประสิทธิภาพหรือคุณสมบัติการใช้งาน แม้ว่า Galaxy S25 S25 Plus และ S25 Ultra ทั้งหมดจะมีดีไซน์ที่บางกว่า และน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย แต่ความแตกต่างที่ค่อนข้างเล็กน้อยเนี่ยแหละ ซีรีส์ S25 มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพียง 0.4 มิลลิเมตรในความหนา และน้ำหนักที่เบาลงตั้งแต่ 6 ถึง 17 กรัม ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยเพิ่มความรู้สึกโดยรวมและการใช้งานที่ดีขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ Galaxy S25 Ultra อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่กำลังมองหาดีไซน์ที่โดดเด่น และบางเป็นพิเศษ Galaxy S25 Edge ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในบรรดารุ่นทั้งหมด Samsung ยืนยันว่า Galaxy S25 Edge จะมีความหนาประมาณ 6 มิลลิเมตร ซึ่งบางกว่า Galaxy S25 รุ่นพื้นฐานถึง 1.2 มิลลิเมตร แม้ว่าความบางนี้จะน่าประทับใจ แต่ต้องรอดูว่า Samsung จะสร้างสมดุลระหว่างรูปลักษณ์ที่บางกับคุณสมบัติที่สำคัญอย่างอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และประสิทธิภาพของกล้องได้อย่างไร เมื่อผู้ผลิต SmartPhone เน้นที่จะใส่คุณสมบัติที่ล้ำสมัยมากขึ้น เช่น ระบบกล้องหลายตัว แบตเตอรี่ความจุสูง และหน้าจอขนาดใหญ่ อุปกรณ์เหล่านี้มีแนวโน้มที่จะมีความหนามากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เทรนด์ของ SmartPhone บางเบา ก็เคยเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในอุตสาหกรรมนี้ โดยมีมือถืออย่าง Huawei Ascend P6 ที่ทำลายสถิติความบางเบา เปิดตัวเมื่อเกือบทศวรรษที่แล้ว Huawei Ascend P6 มีความหนาเพียง 6.5 มิลลิเมตรทำให้เป็นหนึ่งใน SmartPhone ที่บางที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา อย่างไรก็ตาม สเปคของมันซึ่งรวมถึงหน้าจอ 4.7 นิ้ว กล้องเดี่ยว และแบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าไม่เพียงพอต่อมาตรฐานในปัจจุบัน ล่าสุดเมื่อเพียง 2 เดือนที่แล้ว Infinix Hot 50 Pro Plus ที่เปิดตัวออกมา ก็โชว์ศักยภาพของการออกแบบแบบบางเบา ในยุคสมัยใหม่ ด้วยความหนาเพียง 6.8 มิลลิเมตรและน้ำหนักเบาเพียง 162 กรัม รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัก 50 ล้าน กล้องเซ็นเซอร์ความลึก 2 ล้าน แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จแบบมีสาย 33 วัตต์ โดยสรุปการเคลื่อนไหวล่าสุดของ Samsung เกี่ยวกับซีรีส์ Galaxy S25 ตามที่เล่าในคลิปนี้ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจ การค่อยๆตัดคุณสมบัติ S Pen ออกจาก S25 Ultra แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ ที่จะค่อยๆเลิกใช้ปากกาใน SmartPhone เรือธงรุ่นถัดไป ความทนทานของหน้าจอที่ลดลงเมื่อเทียบกับ S24 Ultra ถือเป็นการถอยหลังที่น่าแปลกใจนะ ในขณะเดียวกัน การประกาศเปิดตัว Galaxy S25 Edge อย่างเซอร์ไพรส์ในฐานะรุ่นที่บางเป็นพิเศษ โดยอาศัยแบรนด์ Edge ทำให้ Samsung พร้อมที่จะแข่งขันกับ iPhone 17 Air ที่ลือกันว่าจะบางเป็นพิเศษของ Apple อย่างไรก็ตาม การทำให้บางขนาดนั้นก็ต้องมีการประนีประนอมในเรื่องความสามารถของกล้อง และอาจรวมถึงแบตเตอรี่ด้วย แต่ท้ายที่สุด Samsung ก็ดูเหมือนจะพยายามสร้างความสมดุล และทดลองกับสิ่งที่ให้ความสำคัญ เช่น S Pen ความทนทาน และรูปทรง เพื่อกำหนดทิศทางในอนาคตของ SmartPhone เรือธงรุ่น Galaxy S การแยกตัวของ S25 Edge ออกมาจากรุ่น Ultra หลัก ให้ภาพรวมของการแบ่งส่วนและเป็นเฉพาะทาง ที่อาจเกิดขึ้นภายในซีรีส์นี้ เมื่อเทคโนโลยี SmartPhone กำลังพัฒนาไป ความสามารถของ Samsung ในการเดินทางฝ่าการประนีประนอมเหล่านี้ และการรับมือความชอบของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ